สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแปลภาษาอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการแปลภาษาด้วยแอป Line กันนะครับ สำหรับวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังแชทนะครับ เมื่อเราเลือกไปยังแชทแล้วนะครับ โดยขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกรูปที่จะต้องการแปลงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็คือเอ่อคลิกไปที่รูปภาพกันนะครับ เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการจะแปลแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราคลิกไปยังตรงแปลข้อความนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ตรงที่เป็นตัว A แล้วก็มีสี่เหลี่ยมครอบๆอยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะทำการแปลงข้อความภาพเป็นอักษรก่อนนะครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ แล้วการแปลงข้อความภาพเป็นตัวอักษรเป็นข้อความนะครับ ก็ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนแรก ส่วนในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการแปลงภาษาจากข้อความภาพที่เราได้นะครับ แปลงเป็นภาษาที่เราต้องการนะครับ โดยที่เราทำการคลิกไปยังตรง Translate Translate นะครับ ซึ่งเป็นตัวของรูปโลกนะครับ อยู่ด้านล่าง ก็เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาษาที่จะระบบแปลงมานะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ภาษาที่เราต้องการ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยที่กดตรงด้านล่างนะครับ ที่เป็นลูกโลก นะครับ ตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกภาษานะครับ โดยตรงนี้จะเป็นภาษา ญี่ปุ่นก่อนนะครับ แล้วเราก็ ทำการเลือกเป็นภาษา ไทยนะครับ เมื่อเราเลือกเอ่อมา เป็นภาษาไทยกันแล้วนะครับ ข้อความที่ แปล ก็จะเป็นข้อความ ภาษาไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรายังจะสามารถที่จะ แชร์ข้อความ ไปยัง Line ได้นะครับ โดยที่เรา สามารถกด แชร์ ข้อความนะครับ โดยไอ้ตัวของแชร์ข้อความนะครับ จะอยู่ ทางด้านล่าง ขวามือนะครับ เราก็กดแชร์ข้อความกันไปได้เลยครับ โดยข้อความที่แชร์นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าของ แชทของเรานะครับ ตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้ ก็แสดงว่าเราแชร์มาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในสำหรับการแปลง แปลข้อความนะครับ ในคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับ